เธอกักขังตัวเองไว้ นานเท่าไร ไม่รับใครเข้ามา ปวด ร้าวในคราวนั้นที่มันฝังใจ อย่าแบกให้เหนื่อยล้า มองที่ฉันคนนี้ที่รักเธอมานานคนที่เธอนั้นมองผ่านเรื่อยมา อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเธอไม่มีค่า ฉันขอรักษาเธอได้ไหม ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉัน แบ่งมันมาจนเธอนั้นสบายใจ และจะแชร์ความรักให้เธอเก็บไว้ ใส่มันลงแทนที่ในหัวใจ ที่เธอปวดร้าว เธอเกลียดเขาขนาดไหน ในหัวใจ ยังคิดไปคิดมา ความอ่อนไหว ในวันนี้ที่เธอนั้นมี นั่นแหละคือปัญหา มองที่ฉันคนนี้
ที่รักเธอมานาน คนที่เธอนั้นมองผ่านเรื่อยมา คิดว่าชีวิต ของเธอไม่มีค่า ฉันขอรักษา
เธอได้ไหม ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉัน แบ่งมันมาจนเธอนั้นสบายใจ และจะแชร์ความรักไปให้เธอเก็บไว้ ใส่มันลงแทนที่ในหัวใจ ที่เธอ ปวดร้าว
อย่าคิดมาก
เขินเลย คนอะไรสวยขนาดนี้ ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉัน แบ่งมันมาจนเธอนั้นสบายใจ อยากจะแชร์ความรักไปให้เธอเก็บไว้ ใส่มันลงแทนที่ในหัวใจ ที่เธอปวดร้าว
ให้เธอ แชร์ ทุกเรื่องราว ให้ฉัน เยี่ยม ขอบคุณค่ะ
เขินเลยอะเพื่อน เพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าเวลาเพื่อนสบตาเราแล้วเพื่อนเพื่อนดูสวยมากเลย
แสดงว่าที่ไม่สบตาเราไม่สวยใช่ไหม
ก็สวยเหมือนกันไงแต่ไปสวยในสายตาคนอื่นก่อน แต่ว่าพอมองหน้านั้นปุ๊บสวยเลย มาเลย ดีใจมากนะครับวันนี้ได้ร้องเพลงคู่หวานๆนะกับพระแพงด้วยแหละ
ค่ะเหมือนกัน เพลงแชร์ด้วยสิ
ถูกต้องถูกต้อง
วันนี้พระแพงขอควงสอง คนแรกพี่ชายอีกคนหนึ่งเพื่อน
<laughs> เออ
โอเคค่ะ
นะเพลงต่อไปเพลงอะไรเหรอ
เป็นเพลงสนุกๆที่แบบว่า
อ๋อ
ที่ไม่เดี๋ยวเราคุยกันก่อนได้
<laughs> โอเค
เรียกพี่ต้นเข้ามาเลยดิเอ้ย come on วันธงชัย
Hey,
yeah
where are you?
Hey where are you now come on baby
ไม่
ทุกคนคะกรี๊ดดังๆกับต้นหน่อยเด้
เรียกหน่อยเรียกหน่อย
Come on เอ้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 วันธงชัยวันธงชัย where are you วันธงชัยวันธงชัย where are you
ไม่มี
ทุกคนหมดหวังกับคุณต้นแล้วล่ะ
<laughs> เอาเป็นว่า
คนนี้นี่ยังไม่แก่หูหนวกแล้วนะ
<laughs>
ตายแล้ว ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ออกมาไม่เป็นไร
อยู่ในส่วนลึกใช่ไหมครับอืม
เขาเป็นคนที่มีความลับเยอะ
อืม
เขาคงจะน้อยใจเราที่เรามาให้ความรักกับเธอแน่เลย
อ๋อ
นั่นเอ็นทีโยนไฟ
อุ้ยอุ้ย
นึกว่าดับไฟโอ้ ถ้าดับไฟนี่หนูเสียใจร้องไห้เลยอะ
อ๋อ
ก็
enjoy enjoy มา
enjoy happy happy ขำๆนะน้องคนนึงไม่ได้คิดอะไรพี่
เพลงเอาแล้วผมว่ามันเริ่มซีเรียสแล้วล่ะเพลงนะ
อ้าวละ
เออเอาเป็นว่าเรา
เดี๋ยวนะไม่ได้คิดอะไรแต่ทำไมใจเราสั่น
<laughs> เรากลบด้วยบรรยากาศสนุกๆกันบ้างดีกว่า
สนุกสนุกกันเอาวันนี้นะคะ
อ่ะ
ถ้าใครยืนข้างบนอ่ะข้างบนนะคะช่วยกันเต้นด้วยเพลงนี้เพลงสนุกสนุกไม่ได้ร้องนานเลยอ่ะมาช่วยกันร้อง
โอเค
เย้ วู้ จี